สวัสดีครับ เช้านี้พ่อพงก็จะไปสวนแต่เช้านะครับ จะเอา มูลวัวนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ไปเอามาจากบ้านคุณตานะครับ จะเอาไปที่สวนครับ ไปใส่ต้นอินทผลัม นะครับ เพราะว่าที่สวนเราเนี่ยจะใช้แต่ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เราจะไม่ใช้สารเคมีนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไปเอามา นี่ครับ 10 กระสอบครับ มูลวัวนะครับ นี่มูลวัวแห้งนะครับ มูลวัวเก่านะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วอยู่ในคอกนะครับ คอกวัวที่บ้าน พ่อตาก็จะเลี้ยงวัวนะครับ เราก็จะเอามูลวัวเนี่ยนะครับ มาใส่ ต้นไม้ของเราพืชผักของเราที่สวนนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อพงก็ จะเอามูลวัวเนี่ยนะครับ ไป ไว้ที่สวนครับ เพื่อว่าจะใส่ ต้นอินทผลัมจะบำรุงต้นที่เป็นตัวเมียก่อนนะครับ จะเอาใส่ต้นที่เป็นต้นตัวเมียเนี่ยจะบำรุงอย่างหนักเลยนะครับ ถ้าต้นไหนเป็นตัวเมียเนี่ยนะครับ ตัวเมียนะครับ อินทผลัมต้นตัวเมียก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เริ่มกำลังติดลูก อันนี้อยู่ที่หน้าบ้านของ พ่อพงนะครับ ทุกอย่างนะครับเรา ไม่ใช้สารเคมีนะครับที่บ้านเรานะครับ เราปลูกเพื่อ ใช้รับประทานในครัวเรือนนะครับ เราต้องมองถึงผลกระทบหลายๆด้านจากการใช้ สารเคมีเป็นหลัก เราจึง ไม่ใช้สารเคมีครับ